โอเคนะครับวันนี้กลับมาอยู่กันกับรายการ ฟุกุสะอากุโนะ Channel นะครับวันนี้ก็เป็นการ cast เกมครั้งแรกนะครับ เราจะมาเล่นกันนะ กับเกม Attack on Titan นะครับ ผมก็สร้างมาแล้วนะ
ว่า
โอเคครับ
เรื่องของสภาพอากาศเพราะว่าคนไทยเองนะคะจะชอบบ่นไปบ่อยๆว่าประเทศไทยเนี่ยอากาศร้อนมากร้อนสุดๆเลยค่ะโอ้ร้อนละลายทุกคนก็จะบ่นพูดถึงแต่ข้อเสียของมันจะบ่นว่าอากาศร้อนมันไม่ดีมันร้อนมัน
เรียบร้อย โอเค เล่นแบบ ง่ายๆพอ ไปกันเลย แม ง
ไม่แดดครั้งเดียวนะมันผิวขึ้นเลย
โอเคครับ
ไม่ดีไม่ดีเลยไม่มีข้อดีก็ลองดูนะคือทุกอย่างในโลกใบนี้เขาถูกออกแบบได้เรียกว่าอะไร
ไปกันเลย มองเรื่อง เลยละบีบีโยตึ๊ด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 ไม่ใช่ละ
ทั้งข้อดีและข้อเสีย แบบทุกอย่าง
หมุนหมุนหมุนสักหน่อยครับ
เอ๊ะจริงๆแล้วอากาศร้อนเนี่ยมีแต่ข้อเสีย
หมุนลงไปครับ นี่ก็เป็น Attack on Titan ภาคใหม่นะครับใครที่ยังไม่เคยเล่น
มันก็พอจะมีข้อดีบ้างเนาะมีไหม
ก็เล่นกันนะครับ เดี๋ยวจะใส่ไว้ใต้ลิงก์ description นะครับ เอ้ยเดี๋
โอ้ยทุกอย่างมีข้อดีมองดูเรื่องดีๆดี
ยวไททันแม่งน่ากลัวใช่ไหม
อากาศร้อนก็มีข้อดีบ้างนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน อย่า โอ้โหทำไมฆ่าไททันคนเดียวมันยากจริงจังวะ อี โอเค ได้ snapshot มาเลยนะ ไอ้ ดาบจะพังแล้ว ไม่ วิ่งมานะครับผมไม่ใช่ครับออกไปนะไปหาไททันต่อครับ อะจูสวัสดีเจ้าไททัน ฉันจะฆ่านายวิ่ง โอ้ได้เกสแล้วก็มี
ทำไมถึงตื่นสาย
ถ้าใหม่มันก็จะมีเนื้อตกลงมานะ
ทำไมไม่ไปโรงเรียน
โอเคครับ
ก็มันร้อน
ผม
ทำไมไม่ยอมอาบน้ำ
จะเล่นให้ถึงเลเวล 5เลย
ทำไมไก่เกิดจนไข่ ก็มันร้อนอ่ะ ทำไมถึงเอาแต่เถียง
ว้า ว จู
ก็มันร้อนอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวพึ่ง
ต้นไม้มัน
จ้าพึ่งเฮ้ย ไอ้ดาพัก ไม่อยากดูตอนตัวเองตายเอาดีกว่า เลเวล3ก็พอแล้วเลเวล3ไม่น่าจะไม่ผ่าน บินไป ยาฮู เอาบินกลับทำไมวะตัวแกจะพัง เรียกว่าเบื่อจะทำไม ว่าเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ
เนื้อเป็น
สำหรับคนที่เล่นไม่เป็นนะก็จะบอกนะ กดเมาส์ซ้ายเพื่อฟันนะ กดเมาส์ขวาก็จะใช้ skill นะนี่คือ แท่นข้างล่างนะเพื่อเป็น skill และ ที่เป็นถังแก๊สก็คือแท่นแก๊สครับ shift ค้างมันก็จะปล่อยแก๊สออกมา แล้วก็กด shift ธรรมดา ทีเดียวมันก็จะไป แล้วนี่ แล้วที่เป็นเหมือนคล้ายๆรูปดาบของผมนะช่างนะ มันก็จะเป็นแถบพลังดาบมา
เพื่อน
แล้วก็กด เหมือนเกมทั่วไปครับ กด W เดินหน้า S ถอยหลัง A ไปซ้าย B ไปขวา กด Control นะครับ
ประชาสัมพันธ์
ถ้ากดตัว D นะ
เรียน
แล้วกด Control มันก็จะตีลังกา
สอน
ตีลังกา
กับตัวเอง
ตีลังกา กดไปทิศทางไหนก็ได้นะแล้วมันก็ตีลังกานะครับอยากก็ตีแบบนี้นะครับ
ได้ทุกเวลา และ ที่ค่ะ สำหรับวันนี
ขอโทษด้วยนะที่มีคำหยาบนะ
้ ก็ ขอลาก่อนเจอกันใหม่
โอเคนะ
คลิปหน้านะคะ
ก็ผมจะ กดตัว N นะก็จะเป็นการเคารพ
สวัสดีค่ะ
ดึง
บ๊ายบา
แล้วถ้าสงสัยนะก็กดปล่อยเชือกนี่ยังไงนะกด
ย
Q ครับ Q Q ก็จะวางไปอันเดียว E ด้วย นะ ไม่ใช่ละ ก็นะถ้ากด space bar นะ จะกด space bar แล้วก็นะ ต้องให้เป้าข้างๆมันตรงกัน ไปเลย โอเคนะ ก็นะเราก็จะไปบู๊กันขั้นต่อไป ไม่ใช่ละ โอเคนะ สู้เข้าไปอย่าได้ถอย
เปิดเลยเปิดเลยตันเลย เออ
นี่ผมก็เห็นเขาทำกันบ่อยๆนะ
ตัวเอ ง
ท่านี้นะฟันมั่วก็จะอู้
วันนี้นะที่ห้างลดราคา 70% เลยนะเขาว่านะเขาจะไปซื้อเสื้อตัวนี้แหละเขาว่าเป็น limited edition เลยนะเนี่ย
โอ้โหอย่าเพิ่ง
เป็นเพื่อนดี
เออ
เรามีนัดกับเพื่อนอะ
อีกแล้วนั่นก็เพื่อนเล่นเกมกันแล้วตัวเองเล่นเกมแล้วเมื่อไหร่ตัวเองจะมีเวลาให้เขาบ้างวะ
เฮ้ย ไป โอ้ เสีย
เล่นเกม แน่ ได้ถ้าเขาเล่นเกมตัวเองก็ต้องเล่นเกม ยาว
ไม่
คุณเก่งเกม
นี่ครับ ดีมากนะครับเนื้อก็เหลืองดีนะ เหมือนแตงโมเลย อ่านะ
เดี๋ยวพี่ได้ไป
บินเข้าไปบินไปบินไปจะ โอ้ยอย่าครับอย่าครับอย่าเมื่อไหร่จะคิดนะ กด W สองครั้งนะมัน ถ้ากดตัวไหนสองครั้งนะมันก็จะพุ่ง โดยใช้แก๊สด้วยนะ ใช้แก๊สเข้าในตัวนะ โอเคครับ อุ้ยเอือ ดูตอนมันกินกันนะเอือ เรียบร้อยอ่ะ ไอ้เหี้ยมวยเลย ว้าว อุจูอุจูอุจูคนตีในท่าน นะครับก็ขึ้นอยู่ข้างบนนี้นะ ปึ๊บ จูจู นี่มัน
แล้วคุณก็จะช่วยผมสืบว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คุณอยากให้มันมีเรื่องไม่ดีนักใช่ไหมนี่มันเป็นความอาฆาตแค้นส่วนตัว
นั้น
อยากผมนั่งคุยใช่ไหมเอานะ
ผมจะรีวิว skill
ก็
ของแต่ละตัวกัน
ผมนั่งลงแล้ว
แค่หุ่นบกพร่องตัวเดียวยังไม่พอคุณต้องให้หุ่นทุกตัวเลวหมด
ดีกว่านะครับ อันนี้มัน คงไม่ผ่าน
คุณไม่สนเรื่องแลนดิ้งตายแต่เอาเรื่องกับหุ่นยนต์ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามที่คุณเสนอมา
โอเคนะครับตัวแรกนะก็คือนะมิคาสะนะครับ
รายงานแจ้งว่าการเลี้ยงของมีกำหนดเวลา2 ทุ่มของวันนี้
ก่อนหน้านั้นไม่บอก8
คือมิคาสะนะครับ
โมงเช้าพรุ่งนี้ผมไม่สนว่าคุณจะบอก
ไปด่านเดิมครับ
นี่มันใกล้เคียงกับการหวาดระแวงทางจิต
นี่นะครับมิคาสะ นี่เซต1เซต2เซต3เราจะสามารถแต่งเองได้นะก็ในการกด
เคยพบในชีวิต
ที่ Character
คุณ พิเศษยังไง
Custom
ทำไมพวกมันถึงดีเลิศที่ยิ่งขนาดนั้น
ดื้อ อะไรไม่รู้นะอ่านไม่ออก
เพราะพวกมันไม่ไร้ทิฏฐิและสอนถึงอาการชาติตะวันที่จริตท่านให้บอก
ก็ไปนะ แล้วมันก็จะให้แต่งครับนี่คือผู้ชายผู้หญิงนี่ก็ตานะ
มันมีเหตุผลดีมาก
นี่ก็หน้านะนี่ไป
คุณเป็นคนโง่ที่โง่ที่สุดที่ฉันเคยพบ
ไอ้ผมชอบหน้านี้
เป็น
แล้วก็เอาตานี้ครับ
ไปเปลี่ยนเสื้อไป
และไม่มีความ
วะ
เพราะว่าพวกมันปลอดภัย
จะเหมือนจริงอีกคิลเลอร์นะ เดี๋ยว
ตัวนี้แขวนไว้ข้างล่างเดี๋ยวพรุ่งนี้
เพราะพวกมันไม่
นี่ครับ
ก็ใส่
ไม่ เหมือนสุดๆตอนนี้ก็แว่นนะ
ไปอยู่บ้านช่างมันไปแขวนข้างบนก็ได้ไปเปลี่ยนไป
ร่วมผมนะ
เอาเสื้อเทนนิสอะไรใส่ก็ได้ไป
มีเมาส์ด้วยนะตอนนี้คือสีนะ
และเทรลเลอร์กำลังจะกลับมา
นี่ครับ ข้างบนก็จะเป็นสีแดงนะครับ มันได้เราผสมสีนี่คือสีเขียวนะ
ไปเร็ว
นี่ก็คือ
แล้วก็เตรียมของ
สีฟ้านะครับ
เอาเสื้ออะไรไปแขวนในรถไป
skin ก็คือ ตัวสีดำ
ชุดนะ
ดำยังนะไม่โกงนี่ก็คือชุดนะครับ ผ้าคลุมนะ เราสามารถ กดค้างไปดูด้านหลังได้นะ ก็เปลี่ยนลายได้นะ แล้วก็นะครับตรงนี้ถ้าใครปรับไม่เป็นก็อย่าปรับเลยนะครับ นี่นะ เนี่ย แต่อันนี้ก็น่าจะปรับได้อยู่นะครับ นี่นะ skill มิคาสะนะ นี่มิคาสะนะ นี่ของรีไวท์นะครับที่ผมใช้เมื่อกี้นะครับ นี่ของชาชานะครับ กินมันฝรั่งให้ด้วยเนาะนี่ของจีนนะครับ ก็โดนจับมันจะถ้ากดคลิก ขวานะครับมันก็จะ อะไรฟันมือให้หลุด ตอนนี้ก็คือทำให้มันแบบว่ามันสนใจเราอ่ะ อันนี้ก็คือ แบบทำให้มันหัวเราะเหมือนแบบมันสตันอ่ะเพราะ นี่คือเพต้านะ เนี่ย มันจะหมุนๆนะดูจากข้างๆอะไร นี่นะครับ นะ ก็ถ้าจะกด save เนี่ยก็คือเซต1เซต2เซต3นะ กดโหลดหรือว่ากด save ไปก็ได้นะครับ สมมตินะ ผมเนี่ยเซต1ผมแต่งไปแล้วนะครับกดโหลดครับนี่ ถ้าอยากไปแต่งตัวอื่นนะก็กดเซต2ก็กดเปลี่ยนไปเลือกโอ้โหหน้ามึงเหมือนอาเบะอะไรก็ ออกก่อน ก็โอเคนะ ก็ไปเลยนะ skill มิคาสะนะครับ ไปที่ map แบบอะไรดีอะ
ที่ผมไปเจอแฟรงค์เมอร์ฟี่ตั้งแต่ป .3
อันนี้ก็ได้มา
ดูตีนมึงนี่อยากตายอ่ะ
เลยนะ skill ก็จะเป็นรูปแบบนั้นนะ
กินได้อยู่ตำแหน่ง
โอ้ frame rate ตก